มีคนมากมายที่ได้แต่รอคอย เฝ้าถามชีวิตจะดีขึ้นเมื่อไหร ทั้งที่ทุ่มเท ทุ่มไปทั้งกายใจ สุดท้ายชีวิตก็ยังยืนที่จุดเดิม
สวัสดีครับ
คืนซ้ำๆวันเก่าๆ
สมชายอนันทนะนะครับสมชายออนไลน์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของแผนธุรกิจ Star Matching เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแผน Star Matching ก่อนนะครับ แผน Star Matching เองก็เป็นแผนจ่ายผลตอบแทน ที่เราจะได้รับผลตอบแทนนะจากการที่ร่วมธุรกิจกับบริษัท เอมสตาร์ Network นะครับ ซึ่งบริษัท เอมสตาร์ เองเนี่ย มี ความมุ่งมั่น และความตั้งใจจริงว่าจะสร้างธุรกิจขึ้นมา โดยให้พวกเราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการและก็ร่วมรับรายได้กับเราได้ภายใต้แผนธุรกิจที่ชื่อว่า Star Matching นะครับ ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วในแผน Star Matching เองเนี่ย จริงๆทั้งหมดแผน Star Matching ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันเนี่ยถึง 19 ช่องทางนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมา เรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะมาทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ย ในแผน Star Matching เองนะครับ เบื้องต้น อย่างที่หัวข้อบอกแล้ววันนี้ว่าเรามาเรียนรู้แผน Star Matching เบื้องต้นไปด้วยกันทั้งหมด 8 ช่องทางด้วยกันนะครับ ซึ่ง การเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจและร่วมรับรายได้กับธุรกิจ เอมสตาร์ ภายใต้เงื่อนไขของแผน Star Matching เนี่ยทุกคนจะเข้ามาทำง่ายๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากการสมัครเข้ามาเนี่ยเป็นสมาชิกนะครับที่ 300 บาท แล้วทุกท่านที่สมัครเข้ามา 300 บาทเนี่ยก็จะได้รับเงื่อนไขว่า เป็นสมาชิกภาพในฐานะ MB คือ Member สิทธิที่ได้รับก็จะได้รับความคุ้มครองอุบัติเหตุ 100,000 บาทนะครับกรณีสมัครคู่นะครับ คือสามีภรรยาสมัครคู่กันนะครับ ก็จะได้รับความคุ้มครองแบ่งกันคนละครึ่ง คือคนละ 50,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจเอ็มซาได้เนี่ยต้องมีอายุ มากกว่า 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราเข้ามา เป็น member แล้วเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการเลือกใช้สินค้าของบริษัท เอมสตาร์ นะครับครั้งแรกเนี่ยเราจะอาจจะไปดูสินค้าตามแคตตาล็อกของบริษัท หรือตามแอปพลิเคชันนะออนไลน์ ที่คนที่แนะนำให้เรารู้จัก เอมสตาร์ เนี่ยเขาอาจจะแนะนำเรานะครับเลือกใช้สินค้าที่1,000 PV สินค้าแต่ละตัวก็จะมีคะแนนคือมี PV ของเขาอยู่1,000 PV เป็นเงินประมาณ 3,000 ทุกท่านก็จะเปลี่ยนสถานะจาก member กลายเป็น Supervisor SV นะครับพอเป็น SV หลังจากนั้นเงื่อนไขง่ายๆแค่นี้เราก็สามารถสร้างองค์กรเพื่อร่วมรับรายได้ตามแผน Star Matching กับ เอมสตาร์ ได้เลยนะครับพอเป็นอย่างนี้ เริ่มต้นจากข้อแรกของแผน Star Matching นะครับข้อแรกเลยก็คือกำไรขายปลีก 20% นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเองเนี่ยนะครับราคาข้างกระปุกจะติดไว้ 900 พอเราเป็นสมาชิกกับบริษัท เอมสตาร์ อาจจะเป็น member หรือเป็น supervisor ก็แล้วแต่เราก็ซื้อได้ในราคาสมาชิกคือ 750 ถ้าไปขายในราคาเต็มคือ 900 กำไรที่เกิดขึ้นนะเขาเรียกข้อแรกเลยคือกำไรขายปลีกนะครับข้อถัดมานะโบนัสลูกค้า VIP ลูกค้า VIP หมายถึงใคร ในฐานะที่ตัวเราเองเป็น member เป็น supervisor แล้วเนี่ยเราไปแนะนำให้คนรู้จักกับสินค้า เอมสตาร์ ไปแบ่งปันให้เขารู้จักสินค้า เอมสตาร์ ปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้จะช่วยซื้อช่วยอุดหนุนอยากจะลองใช้สินค้าดูนะครับแต่โดยที่เขาไม่สมัครอย่างเงี้ยฮะคนที่เป็นลูกค้า VIP สามารถสมัครได้ซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก อายุตั้งแต่ 15 ขึ้นไปก็สมัครได้ละนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้า VIP ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ตามแผน Star Matching เช่นกันนะครับเพราะเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างลูกค้า VIP แต่ละรายเราจะมีกี่รายก็ได้นะครับเพียงแต่ใบสมัครเป็นลูกค้า VIP ของเขาเนี่ยกรอกว่าเราเป็นผู้แนะนำเขา ลูกค้า VIP รายแรกอาจจะมียอดซื้อสินค้า เอมสตาร์ ไป300 PV อีกรายหนึ่งนะฮะลูกค้า VIP รายที่2อาจจะซื้อ1,000 PV รายที่3อาจจะซื้อ 5,000 PV รายที่4อาจจะซื้อ700 PV อย่างเงี้ยแล้วในแต่ละเดือนถ้ามียอด PV ที่เกิดขึ้นจะกี่ PV ก็แล้วแต่จากในตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ย 7,000 PV ก็จะไปเทียบในตารางบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะได้รับลูกโบนัสลูกค้า VIP คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาจากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เช่น 7,000 PV คูณ 25% จากตัวอย่างเนี้ยก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะฮะ 1,750 บาทที่จะโอนเข้าบัญชีให้เราในฐานะเป็น โบนัสลูกค้า VIP นะครับแล้วข้อถัดไปนะครับโบนัสสาขาโบนัสสาขาที่นี้หมายถึงใครสาขาจะหมายถึงใครก็ตามในผังองค์กรธุรกิจของเราในอนาคตซึ่งตัวเราเองแผน Star Matching จะกำหนดว่าตัวเราจะมี2ฝั่งด้วยกันคือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บลึกลงไปไม่จำกัดชั้นไม่จำกัดจำนวนเนี่ยคนใดคนไหนก็ตามที่อยู่ภายในองค์กรของเราแล้วเป็นคนที่เราให้การแนะนำนะครับเช่น1 2 3 4 5หรือ อาจจะไม่จำกัดจำนวนมากกว่านี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าใบสมัครของเขาเองเนี่ยเขียนว่าเราเป็นผู้ให้การแนะนำเขาจะถือว่าเป็นสาขาของเราทั้งสิ้น จากในตัวอย่างนี้ลึกลงไปไม่จำกัดชั้นไม่จำกัดจำนวนนะฮะจากตัวเนี้ย สมมติว่าสาขาของเรานะมียอดซื้อเข้ามาในครั้งแรก 1,000 PV บริษัทก็จะเอาจำนวน PV ที่เกิดขึ้นที่สาขาของเราซื้อสินค้าใช้เนี่ยนะคูณด้วย 20% โอนเข้าบัญชีให้เราจากตัวอย่างนี้ฮะ1ก็มี 1,000 PV 2 ก็มี 800 PV 3 ก็มียอดซื้อ 4 ก็มียอดซื้อเข้ามาคือสาขาของเรามียอดซื้อเท่าไหร่ก็ตามบริษัทจะคำนวณให้เป็นโบนัสสาขาโอนเข้าบัญชีให้เรา 20% นะทุกคนทุกจำนวนไม่มีจำกัดว่าจะกี่คนนะครับขอให้ เป็นสาขาคือเป็นคนที่เราให้การแนะนำเขานะครับยิ่งแนะนำมากก็จะได้โบนัสสาขาข้อนี้มากนะครับเพราะเป็นอย่างนี้สังเกตว่าโบนัสสาขาแต่ละเดือนเนี่ยเราจะได้ไปตั้งแต่เริ่มต้นวันที่เขาสมัครวันที่เขาซื้อสินค้าครั้งแรกและทุกเดือนที่เขามีการซื้อซ้ำโบนัสสาขาของเราจะได้รับไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ถัดมานะครับ ยกตัวอย่างจากในตัวอย่างนี้เองคนชื่อ5นะครับเห็นไหมครับเขามียอดซื้อส่วนตัวตั้ง 5,000 PV ถ้าเขาซื้อยอด 5,000 PV เนี่ยสังเกตว่าโบนัสสาขาจะคำนวณให้เราแค่ 1,000 PV คือ 1,000 PV คูณ 20% ก็เป็นจำนวน 200 บาทเป็นโบนัสสาขาโอนให้กับเราแต่สำหรับคนที่ซื้อมากกว่า 1,000 PV เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับอีกข้อหนึ่งคือโบนัสส่วนบุคคล 20% นะครับคำนวณจากไหนคำนวณจากการที่ใครก็ตามมียอดซื้อเกินจาก 1,000 PV บริษัทจะนับ จาก PV ที่เกิน 1,000 PV เช่น 5,000 เนี่ยเกิน 1,000 PV ไป 4,000 4,000 จะถูกคำนวณด้วย 20% เป็นเงิน 800 และโอนเข้าบัญชีคืนให้กับใครก็ตามที่ซื้อสินค้ามากกว่า 1,000 PV ในเดือนนั้นๆนะครับ ถัดมาอีกข้อหนึ่งนะครับโบนัสทีมอ่อน 20% ข้อนี้หมายถึงยังไง มีคำว่าทีมอ่อนเข้ามาเกี่ยวข้องเราคงจำได้นะครับตัวเราเองจะมี2ฝั่งคือมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับโบนัสทีมอ่อนหมายถึงไหนหมายถึงยังไงลึกลงไปจากตัวเราไม่จำกัดชั้นไม่จำกัดจำนวนนะครับจากการที่มีคนซื้อสินค้าใช้มีคะแนน PV เกิดขึ้น จะถูกรวมคะแนนขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นฝั่งซ้ายเกิด PV ขึ้นรวมกันแล้ว 400,000 PV ในฝั่งขวารวมๆกันแล้ว 500,000 PV ฝั่งที่มี PV น้อยกว่าจะเรียกว่าทีมอ่อน ฝั่งที่มีคะแนนมากกว่าจะเรียกว่าทีมแข็ง โบนัสทีมอ่อน 20% ที่บริษัทจะคำนวณจ่ายให้กับเราตามแผน Star Matching จะไม่มีข้อแม้ใดๆในโบนัสทีมอ่อนนะบอกว่า 400,000 PV เนี่ยจะถูกคูณด้วย 20% เป็นจำนวนเงิน 80,000 บาทโอนเข้าบัญชีให้กับเราเลยนะครับเหมือนกันถ้าตัวเราเองนะได้รับโบนัสทีมแข็ง ด้วยจากแผน Star Matching เนี่ยเราจะได้รับด้วยทั้งหมดอีก 10% จากโบนัสทีมแข็งนะครับโดยมีข้อแม้ว่าการคำนวณโบนัสทีมแข็งเนี่ยบริษัทจะคำนวณจากยอดธุรกิจ balance นะครับหมายถึงว่าทีมอ่อนมีเท่าไหร่จะเอามาคำนวณเท่านั้นนะครับคือทีมอ่อนมี 400,000 ก็เอามาคำนวณที่ 400,000 คูณด้วย 10% เป็นเงิน 40,000 แต่จากตัวอย่างนี้เนื่องจากนะครับโบนัส ทีม PV ฝั่งทีมแข่งเนี่ยเกิด PV ขึ้น 500,000 PV เอามาคำนวณ 400,000 PV เพราะฉะนั้นจะเหลือยอดยกไปในเดือนถัดมาในเดือนต่อไปนะครับอีก100,000 PV ไว้คำนวณในเดือนถัดไปด้วยนะครับสังเกตเห็นว่าตัวเราเองเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับตั้งแต่โบนัสที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะรวมถึงโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งเนี่ยอาจจะเป็นหลักหลายหมื่นบาทหรือหลัก หลายพันหลายหมื่นหลายแสนในอนาคตเนี่ย เพียงแต่เราดำรงสิทธิ์ของการเป็น supervisor ในแต่ละเดือนนะครับเดือนครั้งแรกเราทำการเป็น supervisor คือซื้อสินค้าที่1,000 PV แต่การดำรงสิทธิ์นะในเดือนถัดๆไปเพื่อรับโบนัสแต่ละทางที่จะกล่าวถึงทั้งหมดเนี่ยฮะเพียงแต่เราซื้อสินค้าซ้ำในแต่ละเดือนไม่ให้ต่ำกว่า300 PV คือประมาณ900ถึง 1,000 บาทแค่นั้นเองนะครับสังเกตว่าแผนธุรกิจ Star Matching ของบริษัท M-Star Network เองเนี่ยจะเน้นในเรื่องราวของการที่ เป็นการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ แล้วสามารถสร้างธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับไม่มีการ ที่ออกแบบแผนธุรกิจมาเพื่อให้เราจะต้องใช้เงินมหาศาลซื้อสินค้ามาจำนวนเยอะๆเพื่อมาเก็บไว้จะไม่ใช่อย่างนี้นะครับเราสามารถสร้างธุรกิจ M-Star รับรายได้จากแผนธุรกิจ Star Matching เนี่ยจากการที่เราใช้สินค้าเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแล้วไปสร้างกิจการขนาดใหญ่ได้ด้วยกัน ซึ่งลำพังตรงนี้เองสังเกตว่าตัวเราเองได้รับโบนัสทีมอ่อนทีมแข็ง ใน2ข้อที่เกิดขึ้นเนี่ยสังเกตว่าถ้าตัวเราไปชวนคนอื่นมา คนอื่นที่เราชวนมาคือสาขาของเราเนี่ยฮะจากโบนัสของสาขาเขาเนี่ยจากสาขาของเราเช่นเราไปชวน1มานะครับ ตัวเราเองจะได้รับโบนัสทีมอ่อนและโบนัสทีมแข็ง สังเกตว่าโบนัสทีมแข็งเรามีสิทธิ์ได้รับ 40,000 บาทจากตรงนี้นะครับจากตัวอย่างตัวนี้ ถ้าเราทำงานช่วยกันคนที่เราไปชวนมาเราส่งมอบโอกาสให้เขาแล้วลงไปช่วยทำความเข้าใจให้เขาเข้าใจธุรกิจ M-Star เข้าใจแผน Star Matching เชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเกิด คนที่เราไปแนะนำที่บริษัทเรียกว่าเป็นสาขาของเราหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า L1 คือ Level 1 นะครับ สิทธิที่เราจะได้รับตามแผน Star Matching เนี่ยในข้อที่ 7 โบนัส Matching ทีมแข็ง Level 1 100% ความหมายคือถ้าเราไปแนะนำใครก็ตามเข้ามาแล้วคนคนนั้นคือสาขาของเราคือเลเวล1ของเราเกิดได้รับโบนัสทีมแข็งในวันข้างหน้าได้รับโบนัสทีมแข็ง 40,000 บาทขึ้นมาบริษัทจะคำนวณ 100% คือ 40,000 บาท เข้าบัญชีให้กับเราด้วย นะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากข้อนี้เราจะเห็นว่าเกิดถ้าวันนี้เราตั้งใจสร้างธุรกิจสร้างธุรกิจ M-Star ภายใต้แผน Star Matching นะครับเกิดมีคน 10 คนที่เราให้การแนะนำแล้วแต่ละคนได้รับโบนัสทีมแข็ง 40,000 บาท บริษัทจะคำนวณให้เราด้วย 100% คือ 40,000 10 คนคือเอาจำนวนคนเนี่ยคูณ 40,000 จากข้อนี้เราก็ได้รับโบนัสถึง 400,000 บาทด้วยกันนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเพียงแต่ดำรงสิทธิ์ของการเป็น supervisor คือซื้อใช้เปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อมาใช้สินค้าของ M-Star เดือนละประมาณ 300 PV แค่นั้นเอง นะครับข้อถัดมาอีกข้อหนึ่งข้อ 8 โบนัส matching ทีมแข็งเลเวล2 50% ความหมายคือจากตัวอย่างนี้ถ้าเราให้การแนะนำ3 3ถือว่าเป็นเลเวล1แล้ว3ไปแนะนำ 3.1 3.1 ก็จะถือว่าเป็นเลเวล2ของเราใครก็ตามที่ถูกแนะนำโดยเลเวล1จะเรียกว่าเลเวล2ทั้งสิ้นนะครับวันหนึ่งถ้าเกิด เลเวล2ของเราได้รับโบนัสทีมแข็ง 40,000 บริษัทบอกว่า โบนัส matching ทีมแข็งเลเวล2 50% บริษัทจะคำนวณจ่ายเข้าที่เราด้วย 50% จากการที่เลเวล2ได้รับโบนัสทีมแข็ง เท่าไหร่ก็ตาม 50% คือจ่ายเข้าบัญชีให้เราด้วย จากตรงนี้ถ้าเราสร้างเลเวล1ของเรา รู้จักแผน Star Matching รู้จัก M-Star มีความเข้าใจที่ถูกต้องกับบริษัท M-Star นะครับ10 คน 10 คนเนี่ยเป็นแนะนำต่อคนละ10จะกลายเป็นว่าเรามีเลเวล2จำนวน100คนถ้า100คนรับโบนัสทีมแข็งคนละ 40,000 เราจะได้รับโบนัสจากข้อเนี่ย100คูณ 20,000 บาทเท่ากับ2ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เองเพียงแต่เรารักษาสิทธิ์ของการเป็น supervisor เปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อเดือนละ300 PV ขึ้นไปเราก็จะได้รับโบนัสทุกช่องทางตามที่ผมพูดมาทั้งหมด8ช่องทางเบื้องต้นจากธุรกิจ M-Star นะครับซึ่งจากตรงนี้นี่เองผมอยากจะให้เห็นว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ หลายธุรกิจที่เกิดขึ้น หลายวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์กับธุรกิจ ประเภทนี้มาแล้วแต่วันนี้เขาบอกว่าทุกงาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำวันนี้ถ้าเรามองเห็นว่า M-Star กับแผน Star Matching มันคือโอกาสมันคือช่องทางที่จะทำให้เราสร้างธุรกิจเป็นของเราเอง สร้างชีวิตของเราเองขึ้นมาได้นะครับผมเชื่อว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับการตัดสินใจของทุกท่านนะครับมันคือสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งชีวิตรวมถึงคนอื่นๆที่เราไปส่งมอบโอกาสด้วย ครั้งต่อไปใน PR ต่อไปสวัสดีครับ
เดินบนถนนที่ไม่มีปลายทาง มาเปลี่ยนชีวิตสักครั้งยังมีเส้นทางเดินใหม่ แค่เราเปิดใจ ยังมีจุดหมายให้เราไป ต่อโอกาสยังมี เสมอ เพียงแค่เราไม่ท้อ วันนั้นที่เฝ้ารอจะมาถึงแค่เรากล้าพลี